เอาละผมสวัสดีคนนะผมก็คลิปนี้นะผมก็มีเพื่อนๆขอมาบอกว่าอยากให้เล่นเกมนี้อีกนะครับ ก็ผมก็เลยมาเล่นเอามาเอาก็ลองเล่นให้ดูครับผม นะครับเดี๋ยวรถเราที่เราจะเอาไปก็คือเอ่อเป็นรถอ่าอันนี้มันเลือกให้แล้วใช่ไหมอันนี้เป็นรถสามดาว สามดาวหนึ่งคันโอเคเดี๋ยวเราเอาสองดาวอีกสักหนึ่งคันดีกว่า อ๋อสองดาวคันนี้ไปแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันมันให้ห้าดาวไงมันให้ห้าดาวนะครับ map ที่เราจะเล่นก็เอา map นี้แล้วกันเนาะ นะครับผมเอา map นี้แหละเออ map อะไรก็ไม่รู้ <laughs> โอเคผมไปเข้าไปเลย ก็ อันนี้เล่นใน Android ครับผมภาพมันก็จะจืดๆนิดนึงนะเพราะว่า iOS ผมอ่ายังไม่ได้ซื้อเกมนี้ไว้นะครับ โอเคเดี๋ยวก่อนอื่นเราก็ต้องเอาตัวถังนี้ไปส่งก่อนนะครับ นี่นี่ตัวถังเนี่ย ครับผมแล้วก็เดี๋ยวเอาน้ำมันไปด้วยเอาน้ำมันเอารถน้ำมันไปด้วย เอ่อเอ่อคันนี้เออลากลากน้ำมันไปด้วยนะเดี๋ยวไม่มีน้ำมันจะซวยอีก นะครับผมแล้วก็อีกคันนู้นก็เอาเอาไปด้วยนะครับเอาไปด้วยโอเคนะ คันนี้ก็เอาใส่ไปด้วยนะครับเดี๋ยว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  เอ่อเอามัน มันเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้มันต้องเอาอีกตัวนี้ไปส่งที่บ้านก่อนนะครับมันต้องเอาอีกตัวนี้ แล้วก็ลากอันนี้แล้วก็เอาหารถซ่อมไปสักสักหนึ่งคัน รถซ่อมมันอันไหนวะ อ๋อหารถซ่อมไปสักหนึ่งคันหน่อยดิ อันนี้เหรอเอ้ยอันนี้รถบ้านนี่หว่าอันนี้รถบ้านซ่อมได้หรือเปล่า ซ่อมได้ไหมซ่อมได้ไหมพี่ซ่อมได้ไหม ฮันแน่ซ่อมได้เหรอ ซ่อมได้หรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้ว่าผมไม่เอาไปหรอกนะครับ ไม่ต้องเอาไปหรอกเนาะเออไม่ต้องเอาไปหรอกเพราะว่าเราไม่ได้รถเรามันไม่พังหรอก ครับผมโอเค เดี๋ยวเราจะเดินทางกันเลยครับผมก็ เอาคันนั้นออกไปนะเสียงมันก็จะจืดๆนิดนึงนะเพราะมันเป็นมือถือ Android นะ นะครับมือถือกากครับผม ถ้า iOS ภาพมันจะแบบว่าสดสดใสแล้วก็ สดใสแล้วก็ไอมีมิติมากกว่านี้นะครับนี่ครับผม โอเคแล้วปรับภาพให้มันชัดๆก่อนนะโอเคไป นี่ครับผมโอ้โหภาพชัดแล้วโอเค อ๋อทางที่เราจะไปก็คือเป็นบ้านหลังแรกนะผมบ้านหลังแรก อ๋อเราไม่ได้เล่นนาน บ้านหลังแรกเราก็จะอยู่ตรง ตรงนี้นะผม มีบ้านกี่หลังเนี่ยโอ้โหสองหลังไอ้จะบ้าเอ้ย มีบ้านทั้งสองหลังปั๊มน้ำมันก็อยู่ตรงนู้นอีกต่างหาก อ๋อผมว่าเราไปบ้านหลัง อ๋อมาบ้านหลังนี้ก่อนดีกว่าป่ะเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมามาบ้านหลังนี้แหละเออ เพราะว่า จะได้อันนี้ด้วย มันมันจะได้ใกล้ๆไง โอเคเดี๋ยวเราเอ่อเอาสลิงก่อนนะผมสลิงตัวไหนวะตัวนี้โอเคแล้วก็เบิดดึงลากตัวนั้นคันนั้นมาด้วยครับผม อะไรก็กดค้างไปเลยไป ปล่อยมันวิ่งไปเลยครับผมแล้วก็ออกซ้ายใช่ไหมเท่าที่ดูทางไว้นะครับ ออกซ้ายมาใช่ไหมโอเคโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเบรกเบรกเบรกโอ้ยหนอจะมันขับเอียงเนี่ย โอ้ใส่เกียร์บอกหนึ่งไปแล้วกันเนาะถึงจะง่ายโอเค อย่าคว่ำนะเว้ยอย่าคว่ำนะเพิ่งออกจากบ้านไอ้บ้านี่ อย่าคว่ำนะอย่าคว่ำเด็ดขาดนะ <laughs> โอเคถ้าทางมันดีๆเราก็ปิดสี่ล้อไปได้เลยนะครับ ผมมาถูกทางเปล่าเนี่ยอ๋อถูกครับผมไปตามทางไปเรื่อยๆเลยนะ โอเคนะ มามามาไอ้หนู วิ่งตามก้นพี่มาวิ่งตามก้นพี่มา เราไม่มีน้ำมันสำรองนะผมพยายามขับช้าๆนะ ไม่ต้องขับไวก็ได้นะครับ ไปถ้าเสียงมันแสบหูก็ขออภัยด้วยนะเพราะว่ามันไม่ได้เล่นในโฟนนะครับ เสียงมันอาจจะกากๆนิดนึง <laughs> นะครับ โอเคมีเพื่อนอยากเอาให้ลองเล่นอีกนะครับ ก็หลายคนอยู่เหมือนกัน มาเดี๋ยวก็จัดให้ครับผมลุยโคลนจัดให้ลุยโคลน มามาบุญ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 ฟูเอ้ยไม่ใช่เลยไม่ใช่ละไม่ใช่ละ <laughs> ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ละฟูฟูไม่ใช่ละ โอ้โหนี่ผมลุยโคลนลุยโคลนลุยโคลนมาเรื่อยๆครับผม ผมกลัวน้ำมันหมดไม่ใช่เลยหรอก แล้วมันมีที่เติมน้ำมันไหมเนี่ย ไม่มีว่ะโอ้นี่ไงที่เติมน้ำมันโอ้โหตาเอาอะไรทำตาเนี่ย <laughs> เอาอะไรทำตาเนี่ย โอ้โหปั๊มน้ำมันอยู่แค่นี้ โอ้โห ไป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 มีปั๊มน้ำมันแล้วเราก็อุ่นใจแล้วผมไปไหนก็ได้นะครับ ก็ที่สำคัญก็ผมเคยมีประสบการณ์แล้วแล้วผมก็ต้องเอาเอาน้ำมันไปด้วยนะเอาถังน้ำมันไปด้วยเออเดี๋ยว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  โดนโดนกิ่งไม้โดนกิ่งไม้หลบก่อนหลบก่อน โอเค เสียงดังก็ขออภัยทุกคนมันด้วยนะครับไม่ดังหรอกมั้ง โอเคครับผมไปเรื่อยๆครับผม จึบจับจึบจับโยกย้ายโยกขวา <laughs> แหมโอเคโอเค มามาไอ้หนูมามามา เราต้องวิ่งทั้งหมดอ่า บ้านมัน อ่าเราต้องวิ่งสองรอบเรื่องไงวะผมจำผมเดี๋ยวนะผมผมจำไม่ได้ว่ะ ผมจำไม่ได้ผมจำไม่ได้ขอไม่พูดแล้วกัน ผมไม่แน่ใจว่าต้องวิ่งรอบเดียวหรือวิ่งสองรอบนะน่าจะเออสองรอบหรือเปล่าจำไม่ได้ว่ะ จำไม่ได้ก็ไม่ต้องพูดหรอก <laughs> อันนี้ก็ลงขายไม้ครับผมด้านหน้าเรานะครับเราก็ต้องไปเอาไม้จากที่หนึ่งแล้วก็เอามาขายที่นี่นะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องเปิดบ้านก่อนเปิดแมปให้มันหมดก่อนนะครับถึงจะเอาไม้มาขายนะครับ มามาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ เอ้ยไม่ได้ดูทางเลยปะ <laughs> มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเดี๋ยวไปเติมน้ำมันก่อนนะอันนี้ที่ขายไม้ผมไม่เกี่ยวกับเรา อ๋อปั๊มน้ำมันเลี้ยว อ๋อเราเราเราต้องเลี้ยวขวาออกไปเนาะนะครับ เลี้ยวขวาเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายทางมันตัน ไปไปไป ไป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  โอ้โหเมื่อเมื่อก่อนนี่ผมเล่นแบบว่ายาวนานมากนะครับเกมเนี้ย เดี๋ยวชนต้นไม้นะน้องอย่านะ แม่ โอเคไปเรื่อยๆแล้วเราก็เลี้ยวขวาออกไปใช่ไหมเลี้ยวขวา น่าจะใช่ครับผม เลี้ยวขวาใช่ไหมวะรู้ทางด้วย อ๋อเลี้ยวขวานะครับผมเลี้ยวขวาจะไปปั๊มน้ำมันครับผมเลี้ยวถ้าเลี้ยวขวาจะไปปั๊มน้ำมันถ้าตรงไปจะ อ๋อมันจะถึงบ้านเลยนะครับโอ้ลึกชิบหายเลยว่ะโอ้ขึ้นได้ไหมเนี่ย ขึ้นได้เอาติดแล้วผมเปิดสี่ล้อดิชิบหายแล้วเปิดสี่ล้อเลย โอ้โหซิ่งอย่างอะไร <laughs> ซิ่งมากครับผมแม่โอ้โหซิ่งจริงอะ ไปแม่งซิ่งซิ่งอย่างนี้แหละ <laughs> เรามีน้ำมันครับผมเราไม่ต้องกลัวครับผมปั๊มน้ำมันอยู่ใกล้ๆเอง โอ้ซิ่งจังวะ แม่ปั๊มน้ำมันอยู่ใกล้ๆเองครับผมไม่ต้องกลัว ไปได้เลยนะครับ โอ้โห ปั๊มน้ำมันอยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูก่อนปั๊มน้ำมันอยู่ตรงไหนมันไม่เห็นมีป้ายยังไม่ถึงเหรอ น่าจะยังไม่ถึงนะครับ ใส่เกียร์ออโต้ไปเลยไปเกียร์สองไปเลย เกียร์สองไปดิ เยี่ยมพี่นั่นแหละเยี่ยมเกียร์สามไปดิเกียร์สี่ไปดิ เยี่ยมมากพี่ ปั๊มน้ำมันอยู่เอ่อตรงนี้ครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปเติมน้ำมันก่อนเนาะเดี๋ยวเอา อ๋อเดี๋ยวรถคันนี้จอดไว้ตรงนี้แหละนะครับเดี๋ยวเราผมไปเติมน้ำมันแป๊บหนึ่ง จอดรอตรงนั้นแหละเออ เดี๋ยวไปเอาน้ำมันแป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียว แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว <laughs> จึบจึบ เบรกครับผมเติมน้ำมันให้เต็มโอเคอ๋อรถเราก็เต็มนะครับ อ๋อมันออกฝั่งนี้ได้ไหม ออกไม่ได้ครับผมเราต้องยูเทิร์นอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวไปกลับรถด้านหน้าดีกว่านะครับ ทีนี้เรามีน้ำมันแล้วทีนี้เราก็ สามารถทัวร์ map ได้เลยนะครับเบรกโอ้ยชนชนเบรก กดเบรกมันไม่เบรกเหรอ อ๋อมันเป็นเกียร์ไอ้มันเป็นเกียร์ไอ้นี้นะครับสัมพรไม่เบรก ไปไปเดี๋ยวไปต่อพ่วงกับไอ้รถคันนั้นอีกนะครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวรถคันนั้นมาเติมน้ำมันก่อนดีกว่าว่ะ เดี๋ยวคันนี้มาเติมน้ำมันก่อนนะครับ เดี๋ยวถึงเออ เดี๋ยวค่อยเอาออกไป เพราะว่าเสียดาย อุตส่าห์มาถึงปั๊มน้ำมันแล้ว อีโอเค แล้วก็เอารถคันนี้มา อ๋อคันนี้โอเค บืนเบิร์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 น คันนี้ไม่ไม่แรงเท่าเท่าคันนั้นนะครับทุกคนครับ คันนี้จะไม่แรงเท่านะ ผมละหลงมุมมุมกล้องจริงๆเลยโอ้โหอะไรวะเนี่ย คันนี้มันจะเล็กกว่าคันนั้นไงไว้ไว้ใส่ไม้นะครับ เบรกจึ๊กโอเคเต็มถังเรียบร้อยครับผม เราเติมฟรีนะเกมนี้เติมน้ำมันฟรีนะก็ถือว่าดีนะดีกว่าทุกเกมนะ บางเอ่อทุกเกมมันจะแบบว่าเก็บตังค์ซื้อรถไง แต่ว่าไอ้นี้มันก็จะมีรถฟรีให้แล้วก็ถ้าจะถ้าอยากได้รถเสริมก็ต้องเติมตังค์ซื้อนะครับ แต่ว่าผมไม่เติมหรอกขี้เกียจ <laughs> แค่นี้ก็ขี้เกียจเล่นแล้วเนี่ย โอเค เสียงมันก็อาจจะแบบว่าไม่สะใจนิดนึงเพราะมันเป็น Android นะ ใครอยากให้แบบว่าเสียงดีๆก็ เล่นใน iPhone ก็สนับสนุนมาได้ครับผม <laughs> โอเคปะ ใน iPhone ราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับ ก็ผมยังไม่มีตังค์นะช่วงนี้ ก็เดี๋ยวดูใน Android ไปก่อน โอ้ฟรีล้อฟรีล้ออ๋อ ล้อฟรีครับผม ไม่เสียตังค์นะครับ <laughs> โอ้โห ไปเรื่อยๆผมลงลงเนินมาเลย โอเค เราก็จะถึงบ้านแล้วนะครับผม สวัสดีครับ เนี่ยผมจมน้ำไปเลยตั้ม เอาแล้วกากบาทมันอยู่ในในด้านหน้าเราเนี่ย เราต้องคอยดูหลังเรื่อยๆนะเผื่อมันหลุดเผื่อมันอะไร เฮ้ยรถไม่มีคนขับ ทุกคน รถไม่มีคนขับหืมมาได้ไงเนี่ย ทำไมถังน้ำมันหลังรถเรามันเล็กจังวะ ไม่มีอันใหญ่กว่านี้เลยเหรอ โอ้ใส่เกียร์สี่วิ่งเลยครับผม นี่ถึงบ้านแล้วนะครับผม ถึงบ้านเรียบร้อยนะครับ ถึงบ้านแล้วนะครับผม ก็เออมันก็ประมาณนี้แหละนะครับ แล้วที่เหลือมันก็เหลือขนไม้นะครับ เหลือขนไม้นะครับผม เหลือขนไม้นะครับ นี่ผมก็เอามาใส่วงสีแดงให้หมด แล้วก็กดป้าบไปเลยนั่นไง ผมว่าแล้วมันต้องวิ่งสองรอบ <laughs> อ๋อต้องวิ่งสองรอบนะผมวิ่งต้องวิ่งสองรอบ คือทำไมรถคันนี้มันเสียงเบาจังวะ เบรกไอ้หนู มันต้องวิ่งสองรอบนะผมมันต้องวิ่งสองรอบอ่ะ เอาอะไรต้องออกเข้าวงใหม่ จือบังเนี่ยผมเอาอย่างนี้ ปั๊บเอาเข้าวงใหม่เออแล้วก็กดนี่ผมมันต้องต้องไปเอามาทั้งหมดสี่ถังนะครับนี่เราต้องวิ่งย้อนกลับไปที่บ้านหลังเดิมอีกนะครับ ย้อนกลับไปที่บ้านหลังเดิมปุ๊บก็ไปเอาถังอันเดิมมามาบ้านหลังนี้อีกนะผมแล้วก็เสร็จแล้วก็บ้านเอาถังไอ้ตัวนี้ แล้วก็เอาถังจากบ้านหลังนี้ไปบ้านหลังนู้นอีกนะครับนี่มาบ้านหลังนี้อีกแล้วก็มาให้หมดเอ่อทั้งหมดสี่ถังแล้วก็ เอาถังจากบ้านหลังนี้ แล้วก็มาที่บ้านหลังนี้ต่อนะครับ บอกเลยว่าภารกิจมันยาวนานมากๆครับผมใช้เวลาเล่นนี่โอ้โห หลายชั่วโมงครับ นะผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะถ้าอยากให้เล่นอีกก็เม้นบอกกันได้นะทุกคนนะ ถ้าอยากให้เล่นอีกนะครับก็ สามารถกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวดูก่อนว่า มีคนอยากให้เล่นอีกไหมนะครับ อ๋อเผื่อบางคนเขาไม่ชอบไงนะครับเผื่อบางคนเขาอยากดูเกมแมคโครนะครับโอเค ถ้าอยากให้เล่นอีกก็เม้นบอกกันได้นะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะมาเล่นอีกให้ดู ถ้าแบบว่าชอบเยอะๆเดี๋ยวซื้อใน iPhone ให้ดูนะภาพจะได้สวยๆแล้วก็เสียงจะได้ชัดๆเนาะ โอเคแล้วก็เนี่ยผมเลี้ยวกลับบ้านนะ เลี้ยวกลับไปที่บ้านหลังเดิมนั่นแหละเออเลี้ยวมาเลย นะครับผม โอเคซับเอ้ยซับบ้าอะไรโอเคครับผม คลิปนี้เอาไว้ไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะเพราะวิ่งกลับไปแล้วก็วิ่งกลับมามันก็เหมือนกันนั่นแหละนะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ไปแล้วครับผม